ด้วยแรงที่ไม่เคยท้อด้วยใจที่ไม่เคยลา รวมพลังเริ่มต้นก้าวมาด้วยความมุ่งหมายเดียวกันแค่อยาก
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังอยู่กับคุณกนกวรรณสาเล่ค่ะซึ่งเป็นคนต้นแบบเรื่องของการจัดการธนาคารขยะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมโครงการรักป่านี้ได้ยังไงอะคะ
อ๋อ ตอนแรกก็พี่ก็เห็น ขยะที่บ้านนะคะ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางไปแหลมหยางสตาร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ขยะมันจะเยอะมากกว่าจะรถอบต.จะมาจัดเก็บอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พี่ก็เห็นสภาพปัญหาตรงนี้ก็เลยได้เข้าร่วมกับโครงการ
ค่ะ
จัดตั้งธนาคารขยะขึ้นมานะคะ
อื
เพื่อจะให้ชาวบ้านได้รู้จักการออม
ม
เพราะว่าจะมีการ ฝาก บางคนก็ถอน บางคนก็ฝากอย่างนี้ค่ะ
หมายถึงว่าเอาขยะมาฝากไว้
ค่ะ
อ๋อ
ทำเป็นธนาคาร คือจะเอาขยะมาฝากไว้ แต่บางคนก็จะถอนไปอะค่ะ
ค่ะถอนไปนี่เขาถอนไปทำอะไรคะ
ถอนเงินนะคะ เผื่อบางคนเขาอาจจะ ให้ลูกไปกินขนมอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เพื่อเป็น เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
ค่ะแล้วพี่มีวิธีการจัดการบริหารธนาคารขยะนี้ยังไงอะคะรับซื้อยังไงขายยังไงอะคะ
ตอนแรกพี่ก็ไป สอบถามร้านรับซื้อที่ในเมืองอะค่ะ
ค่ะ
ว่ามีขยะอะไรบ้างมีกี่ประเภทอะไรอย่างเนี้ย แล้วก็มาจัดตั้งธนาคารโดยที่ชักชวนเพื่อนๆอสมแล้วก็ผู้นำในหมู่บ้านแกนนำในหมู่บ้านมาด้วยกัน แล้วก็มาจัดตั้งธนาคารกัน
ค่ะ
ทีนี้พอจัดตั้งเสร็จเราก็มีกำหนดว่าจะมีการตั้งราคารับซื้อโดยจะหัก 30% จาก1กิโลเพื่อ มาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตรงนั้น แล้วก็เราจะตั้ง
อืม
กำหนดว่า1ปีถ้าจะมี จุด ดึงดูดที่จะให้ชาวบ้านได้มาขายกับเราเนี่ยค่ะ ว่า1ปีเนี่ยถ้าคุณ ไม่ถอนเลยอะค่ะ ถ้าคุณไม่ถอนเลยเราจะมีรางวัลสำหรับตรงนั้นรางวัลจูงใจอะค่ะ
อืม
แล้วก็มีสมาชิกที่ฝากขายตลอดทุกเดือนทั้ง 1ปีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนที่รางวัลสำหรับคนที่ฝากขาย
ค่ะแล้ว อืม
ยอดขายสูงสุด
โอ้มียอดด้วย
ค่ะ มียอดสูงสุดด้วยค่ะ
ค่ะแล้วส่วนมากขยะที่สมาชิกหรือว่าคนในชุมชนเก็บมาฝากเก็บมาขายกับธนาคารของเราอะเป็นขยะประเภทไหนคะ
ก็จะมีตั้งแต่กระดาษนะคะ พวกกระดาษขาวดำกระดาษลังกระดาษสี
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกขวดทั้งแก้วขาวแล้วก็แก้วสี
ค่ะ
แล้วก็จะมีพลาสติก แล้วก็พลาสติกรวมอะไรอย่างนี้ค่ะ มีพวกเหล็ก พวกอลูมิเนียม รับซื้อทั้งหมดนะคะ
พี่กนกวรรณคะเรื่องของโครงการรักป่าเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นโครงการที่ใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาในการ
ค่ะ
เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วก็โครงการธนาคารขยะของพี่เนี่ยนำหลักของความพอเพียงเนี่ยค่ะมาบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ค่ะ หลักในการ ดำเนินการเศรษฐกิจพอเพียงตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของการออมเนี่ยค่ะ
ค่ะอ๋อ
ในการออมเพื่อจะให้ชาวบ้านได้รู้จักในการออมเพื่อว่า ขยะ
อืม
วันหนึ่งหนึ่งถ้าเราเอามารวบรวมกันแล้วเดือนหนึ่งเราจะได้ปริมาณสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
อืม
เราอยากจะให้ชาวบ้านได้รู้ว่าเศษของเหลือใช้ตรงนั้นนะคะที่เขาทิ้งไปในแต่ละเดือนถ้ามาเอามาออมไว้แต่ละ1
อืม ค่ะ
ปีเนี่ยค่ะจะได้คนละเท่าไหร่
อืม
บางคนได้เป็นหมื่นก็มี
หมายความว่าเศษขยะเหลือใช้ที่เราเห็นเนี่ยตามข้างทางบ้างในบ้างบ้าง
ค่ะในบ้านบาง
ที่หลายๆท่านเห็นว่ามันไม่มีคุณค่าเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาสร้างเป็นเงินออมได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มาทำเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับครอบครัวได้ค่ะใช่ค่ะ
ตัวเองได้ใช่ไหมคะแล้วก็แล้วเวลาที่รับซื้อมาแล้วเนี่ยค่ะพี่เอาไปขายเนี่ยผลกำไรเนี่ยก็มีการบริหารจัดการแล้วก็แบ่งคืนอันนี้มันเป็นรูปแบบของสหกรณ์เปล่าคะ
ไม่เป็นนะคะไม่มันเราไม่ได้แบ่งคืนเราจะให้ ผลกำไร 30% ส่วนนั้นนะคะก็
อืม
มาบริหารจัดการในกลุ่มธนาคารขยะแล้วก็ตั้งเป็นรางวัลสำหรับสมาชิกค่ะ
อืม พี่กนกวรรณคะ โครงการธนาคารขยะอะค่ะที่เราเริ่มทำมาเนี่ยเราเริ่มทำหลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วหรือว่ายังไม่ได้เข้าร่วมโครงการคะทำมาก่อนนี้เปล่า
ตอนนั้นโครงการเข้ามาก็ไป นั่งประชุมแล้วก็คิดโครงการขึ้นมาว่าจะทำอะไร ตอนนั้นก็มีผอ.ที่โรงเรียนนะคะเขาได้โครงการมาจาก
อืมค่ะ
โครงการสสสค่ะ
อืม
สร้างเสริมสุขภาพชุมชนอะไรเนี่ยค่ะเขาก็มาทำทีนี้ก็เลยไปต่อยอดกับท่านผอ.พอท่านผอ.ท่านย้ายไปก็เลยเห็นสภาพปัญหาในพื้นที่อะค่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวด้วยเพราะว่ามันจะมีพวกเศษ
อื ม ขยะ
เบื้องค่ะแล้วก็เศษขยะเยอะ
เต็มเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เลย ชักชวนกับเพื่อนๆแล้วก็แกนนำในหมู่บ้าน
อืม
เพื่อที่จะตั้งธนาคารขยะขึ้นมาแล้วก็เข้าร่วมโครงการกับ
อืม
โครงการรักป่าสร้างคน84ตำบลเนี่ยค่ะ
อืมแล้วโครงการสนับสนุนธนาคารของเรายังไงบ้างคะหลังจากที่ทำไปแล้ว
โครงการสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้ในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็ได้
อืม
เพื่อนๆนะคะคือการไปศึกษาดูงานจากต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เครือข่ายในการทำงานด้วย
ใช่ค่ะได้เครือข่ายด้วย
ค่ะ แล้ว
แล้วก็กลับมาเพื่อที่จะ บริหารจัดการ
อืม
กับธนาคารเนี่ยค่ะ
คือสรุปแล้วชุมชนของเราเนี่ยค่ะ ได้อะไรจากการเข้าร่วมโครงการนี้บ้างคะ
ได้อะไรเหรอคะจากการเข้าร่วมโครงการคือ ได้เพื่อนต่างถิ่นได้ไปรู้จักกับเครือข่ายหลายชุมชน
ค่ะ
แล้วก็ได้ทีมงานที่ดี
อืมได้ทีมงานด้วย
ค่ะได้ทีมงานที่ดีแล้วก็ได้การบริหารจัดการขยะในชุมชนด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้จากสภาพทั่วไปเมื่อก่อนจะมีขยะเยอะไม่ว่าจะเป็นสองข้างทางจะมีทั้งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะทิ้งขยะเกลื่อนกลาดหมด
อืม อืมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ทีนี้พอ ตอนนี้ก็คิดว่าหมู่บ้านทุ่งรวงทองเนี่ยค่ะก็ สะอาดขึ้นเยอะ
อืม
เพราะว่าจะเป็นเราก็ช่วยภาระของอบต.ตรงนี้ได้เยอะค่ะ
ค่ะช่วยเก็บขยะให้เขาแล้วมีเงินออมด้วย
ใช่ค่ะ ได้มีเงินออมด้วย
อืมค่ะคือสรุปแล้วเนี่ยหลังจากที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้านชุมชนของเราก็ได้รับประโยชน์มากมายเลยเนาะ
ค่ะแล้วก็ทำให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้นเยอะด้วย
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่กนกวรรณมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในเรื่องของการจัดการธนาคารขยะแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
108,000 ไม้ สายใยสู่ชุมชน108,000 ไม้ สายใยสู่ชุมชน ใจ
คุณผู้ชมคะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างต้องมีความมุ่งมั่นแน่วแน่อดทนตั้งใจจริงแล้วก็ไม่ท้อถอยค่ะก็จะทำให้เกิดพลังชุมชนเหมือนอย่างคนในตำบลท่าข้ามที่ร่วมใจกันอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านของตัวเองไว้ได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะแล้วครั้งหน้านะคะเราก็ยังอยู่กันที่ตำบลท่าข้ามแห่งนี้ค่ะจะไปติดตามชมกันต่อว่าคนที่นี่เขามีความรู้อะไรดีๆอีกค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการ108พันไมล์สายใยสู่ชุมชนได้ใหม่ในครั้งหน้าเพียงพอเท่ากับพอเพียงสวัสดีค่ะ
108,000 ไม้ สายใยสู่ชุมชน108,000 ใจ ก้าวไปสู่ชุมชน